โย่สวัสดีครับ สวัสดีกับผมกูไก่บรรลัยการช่างครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีปัญหากันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยทักกันมาหาเต็มไปหมดมีทั้งช่างที่ หลอกขอเงินค่าขออนุญาตกับผู้ไม่รู้ด้วยเช่นกันนะครับ ทางการไฟฟ้าก็บอกว่า ระบบไหนต้องขออนุญาตไม่ขออนุญาต คนสับสนกันไปหมดแล้วนะครับสับสนงงกันไปหมดแล้วเอานะคลิปวิดีโอนี้นะไลฟ์นี้นะไก่จะอธิบายให้แบบละเอียดละเอียดยัน on-grid ไอเสรีระบบ ต่างๆว่าตัวไหนต้องขออนุญาตมั่งไม่ขออนุญาตมั่งแล้วผมจะเล่าจากประสบการณ์จริงๆของผมให้ฟังเลยนะครับที่ว่า พวกท่านจะได้คลายสงสัย คลายสงสัยกันนะครับ คำถามแรกเลยครับ on-grid ต้องขออนุญาตไหม ผมก็ตอบตรงนี้เลยว่า เป็นคนสาธารณะนะผมตอบว่าขอครับ on-grid นะระบบ on-grid นะ ต้องขออนุญาตไหม ผมตอบเลยว่าต้องขอครับ คราวนี้ก็จะมีบอกว่าขนาด ATS แต่บางที่เนี่ยเขายังมาสั่งปลดเลยนะครับการไฟฟ้ายังบอกว่าให้มาสั่งปลดเลย ฟังประสบการณ์ผมนะฟังประสบการณ์ของผมนะของตัวไก่นะ ไก่เนี่ยคนที่ติดตาม มานานเนี่ยจะรู้ว่าไก่เนี่ย เคย เดินเข้าหาคือไปชี้แจงกันแบบเคยมีปัญหากับการไฟฟ้าเลยแหละเพราะว่าเรื่องราวของการใช้ไฟที่ จาก 8,000 ไก่ทำโซลาร์เซลล์เนี่ยลด เป็นศูนย์น่ะ ที่ไก่เคยเจอเนี่ยนะแล้วคราวนี้มัน มิเตอร์มันก็มีปัญหา คราวนี้การมีปัญหาเนี่ยแต่ระบบของผมเนี่ยถูกต้อง ถูกต้องปั๊บคนจดหม้อมิเตอร์นะครับคนจดหม้อมิเตอร์เนี่ยมันไม่รู้เหี้ยอะไรหรอกครับมันไม่รู้อะไรหรอกครับนี่พูดจากประสบการณ์ของผมเองเลยนะคือมันไม่รู้อะไรหรอกเห็นติดโซลาร์เซลล์ปุ๊บบอกว่าพี่ต้องไปขออนุญาตนะ นี่แล้วไม่รู้ว่าพี่ต้องไปขออนุญาตมันยังไม่เชื่อสักกระเบืออะไรหรอกครับสิ่งแรกนะคือจะไม่เชื่ออะไรหรอกแล้วท่านไม่รู้ ท่านก็ต้อง ไป ทำตามที่เขาบอกใช่ไหม ขออนุญาตอย่างนั้นผมนี่ถามตัวผมนี่ พนักงานการไฟฟ้าเนี่ยมาจดหม้อมิเตอร์ปึ๊กมาจดหม้อนะมาจดหม้อมิเตอร์นะมาจดโป๊ะขึ้นมาพอจดปั๊บบอกให้ผมเนี่ยไปขออนุญาตมันพูดกับผมว่าให้ผมเนี่ยไปขออนุญาตผมบอกเฮ้ยผมไม่ต้องขอระบบผมไม่ต้องขอผมบอกนะของผมมันคือระบบ off-grid แน่นอนคือ 100% คราวนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็ไม่ฟัง มันไม่ฟังเอาหนังสือยื่นเข้ามาตูมเลยหนังสือยื่นขึ้นมาตูมเลยสั่งปลดระบบ ผมเนี่ย ทำโซลาร์เซลล์อยู่เนี่ยผมรู้ว่าอะไรถูกว่าอะไรผิดผมให้มันมาดูว่าเรื่องเนี้ยเรื่องราวของตัวแบตเตอรี่เนี่ยไอคนที่มาจดหม้อเนี่ยมาตรวจคนมาตรวจก็มาดูเนี่ยมันก็ยังบอกว่าไม่ได้พี่ต้องไปขออนุญาตผมก็ปี๊ดเลย ผมก็เลยพูดไปว่าถ้าพวกพี่ไม่มีความรู้พวกพี่ไม่ต้องดีกว่าต้องทำไงมั่งพี่ลองมาบอกสิ พี่ต้องไปคุยกับ การไฟฟ้าจังหวัดเลยครับ ผมพามาดูระบบ high volt คือ grid กูบ้านผมนะ high volt grid กูกับตอนนั้นผมใช้ high volt atomic อยู่นะครับ high volt atomic อยู่เขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องไปขอ มันก็แจ้งใบมาตูมเลยตอนแรกผมบอกว่างั้นผมไม่ไปหรอกมันไร้สาระผมบอกเงี้ยมาแจ้งใบมาตูมเลยบอกว่าสั่งปลดระบบออก มีปัญหาคุณต้องไปทำเรื่องขออนุญาตการไฟฟ้าอ้าวเฮียแล้ว ผมก็บอกแม่งเดือดอ่ะผมก็ไปให้ไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผมถกกับหัวหน้ากับคนที่มาจดที่มาคุมเนี่ยเขาบอกว่างั้นพี่ต้องไปคุยกับจังหวัดเลยครับ ผมก็ไปที่จังหวัด ไปที่นครชัยศรีขึ้นไปเลยครับพอขึ้นไปปุ๊บก็ไปนั่งคุยกับทางด้านของพลังงาน ผมเนี่ยไปนั่งคุย ไปนั่งคุยแล้วผมเนี่ยต้องวาดไดอะแกรม อ่ะทุกอย่างให้ดูเลยตั้งแต่ไล่จาก ไฟหลวงเนี่ยวิ่งเข้ามาปุ๊บมีไดโอดบล็อกแผงโซล่าไดโอดบล็อกใส่ลงปั๊บ จนลายระบบทั้งหมดอ่ะให้เห็นน่ะจนไอ คนที่เป็น รับเรื่องเห็นเขาก็เอาฝ่ายนักวิชาการเนี่ยมาคุยนะฝ่ายนักวิชาการเนี่ยมาคุยพอมาคุยปั๊บผมวาดไดอะแกรมให้ดูปุ้ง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 แต่พอดีว่าเขารู้จักผมไง เสร็จปั๊บเขาบอกว่า ก็ถูกต้องนี่ก็ถูกต้องนี่ครับยังไงถูกต้องก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร นี่ไง แล้วเขาก็เลยทำเรื่องหนังสือออกมาปั้งวิ่งมาหาทางภูมิภาคแล้วภูมิภาคก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางผมเลย คือมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับทางผมอีกแล้วแต่ถามว่าเขาทำยังไงบ้างเขาก็มาเปลี่ยนหม้อให้ผมอยู่ดี แต่หม้อตอนนั้นเนี่ยในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หม้อดิจิตอลแบบนี้เป็นหม้อการหมุนแบบการย้อนเขาก็มาเปลี่ยนให้เพราะเขาคิดว่าผมอะติดระบบ on grid การที่ผมอธิบายแบบนี้ให้พวกท่านฟังเนี่ยให้อธิบายแบบนี้ให้พวกท่านฟังเนี่ยพวกท่านจะได้ไม่ต้องโดนหลอก ในที่นี้โดนหลอกจากช่างและก็ ด้วยความจะได้รู้ว่าการไฟฟ้าที่เขามาจดหน่วยเนี่ยคนที่มาจดหน่วยเนี่ยมันไม่รู้อะไรหรอก มันเห็นว่าติดถ้าเป็นระบบ off-grid เนี่ย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสายส่งเนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องไปขอเลย แล้วคราวนี้ เอาจานแล้วระบบ on grid เสรีของจานอะ on grid เสรีไอ้ที่เอา on grid มา sync off-grid อ่ะ อันนั้นเป็น on grid ต้องขออนุญาตไหม ผมตอบเลยไม่ต้อง และกระทั่งบางคนที่บอกว่าแม้กระทั่ง ATS ระบบที่มี ATS ในการสับขาดเนี่ยสับขาดเนี่ยนะ สับขาดของตัว ATS เนี่ย การไฟฟ้าบอกว่าให้ต้องไปขออนุญาตสั่งปลด ผมตอบเลยไม่ต้องไปปลด ให้มาไล่ไดอะแกรมเลย ยังไงก็ไม่มีทางที่จะต่อได้ ดังนั้นเขาบอกให้ไม่ต้องขออนุญาต คุณก็อาจจะเสียตังค์เปล่าเลยก็ได้ ดังนั้นที่ระบบของคุณเนี่ยเป็นระบบ off-grid ที่มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว เรามาทำความเข้าใจคำว่า on grid กับ off grid ก่อนนะครับ on grid กับ off grid ก่อน ผม วาดไอ้นี่ ขอเป็นกระดาษเป็นกระดานอย่างนี้แล้วกัน คือเป็นกระดานแบบนี้แล้วกัน คุณมาทำความเข้าใจก่อนว่าระบบ on grid กับ off-grid เนี่ยคืออะไรนะครับ on grid เนี่ยสมมุติเนี่ยเป็นสาย LN อ่ะเอาง่ายๆเป็นสายของไฟหลวงเนี่ยไฟหลวงเลยอ่ะมาจากสายของการไฟฟ้าเลยเนี่ยของไฟหลวงเลยนะอ่ะจ่ายเข้ามาในของไฟหลวงเลย แล้วบ้านคุณเป็นอย่างนี้ ไอตัวเนี้ย เขาจ่ายมาเนี่ยบ้านคุณก็จะมีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะมีหม้อมิเตอร์ใช่ไหมเนี่ยหม้อมิเตอร์อยู่ไอสายไฟก็วิ่งหาหม้อมิเตอร์ แล้วก็จ่ายเข้าภายในบ้านของคุณแบบนี้ นี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้ นี่ ถ้าคุณติดโซลาร์เซลล์ไอ้ตรงเนี้ยไอ้บ้านของคุณตรงเนี้ยเราลบทิ้งไปก่อนเดี๋ยวมันวาดลำบากเดี๋ยวมันดูมีปัญหานี่คือพื้นฐานของการใช้ไฟบ้านนะ คราวนี้พอเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยไอ้ไฟที่มันมาเนี่ยมันมาหาตู้ circuit breaker อย่างงี้ ตู้ control อ่ะตู้ควบคุมตู้ภายในบ้านอ่ะคราวนี้เราเอาไดอะแกรมง่ายๆเลยไดอะแกรมตัวเดียวหลักๆเลยคือเบรกเกอร์ตัวเดียวเนี่ยเอาเบรกเกอร์แค่ตัวเดียวเนี่ย ถ้าท่านติดระบบโซลาร์เซลล์แบบนี้ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ on grid ระบบ on grid ของคุณอ่ะแล้วคุณเอาไฟเนี่ยไป sync กับไฟหลวงตรงๆแบบเนี้ย ต่อให้มี CT อย่างเงี้ยคล้องอย่างนี้ก็เถอะ แบบเนี้ยคุณต้องขออนุญาต อันนี้คือเขาเรียกระบบขออนุญาตตามเราพูดกันตามอันนี้ก่อนนะพูดกันตามรูปแบบของแง่กฎหมายไปก่อนนะแง่ของระเบียบการไฟฟ้าก่อนนะคราวนี้ ระบบต่างๆเนี่ย ไอเนี่ยพื้นฐานของ on grid นะคราวนี้ท่านมาไล่กันใหม่มั่ง มาไล่กันใหม่มั่ง สถานีแรกตัวใหม่สมมุติว่านี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ท่านวิ่งออกมาผ่านตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วมันสามารถจ่ายไฟออกมาเป็น220โวลต์ได้เลย AC เนี่ยนะ จ่ายไฟออกมาเป็น220โวลต์ AC ได้เลยอันนี้คือแผงนะแผงอันนี้คืออินเวอร์เตอร์ จะอินเวอร์เตอร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ on grid ที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ on grid ถ้ามันจ่ายไฟออกมาแบบนี้นะ เป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยของท่านเองแบบนี้นะแล้วพอเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บบ้านท่านอยู่ตรงนี้เนี่ยบ้านท่านอยู่งี้เนี่ยบ้านท่าน อันนี้บ้านท่าน ท่านเอาตัวเนี้ยวิ่งเข้ามาฟืบฟืบปกติท่านใช้แบบนี้อยู่ แต่วันดีคืนดีแผงอะพลังงานหมด หรือช่วงเวลาเนี่ยพลังงานหมด ไฟหลวงก็จะเข้ามาแทนที่แบบนี้ นี่ไฟหลวงก็จะเข้าไปแทนที่ จะมีไฟหลวงเนี่ยแบบนี้อีกอันหนึ่งท่านโยกสลับไปโยกสลับมาแบบเนี้ย ไม่ผิดครับ คราวนี้เขาแค่พัฒนาจากไอตัวคัตเอาท์3ทางที่ว่าโยกไปไฟดับโยกไปโยกมาเนี่ยออกมากลายเป็น ATS นะครับกลายเป็น ATS จากของเดิมเนี่ยเป็นคัตเอาท์3ทางแบบนี้เนี่ยคัตเอาท์3ทางเนี่ยเข้ามาแบบนี้เนี่ยคัตเอาท์3ทางอันนี้ออกมาใช้ภายในบ้าน เนี่ยใช้ภายในบ้านของเราอย่างเงี้ย ถ้าตบไปทางนี้ก็เป็นไฟของอินเวอร์เตอร์ถ้าตบไปทางนี้ก็คือเป็นของไฟหลวงนะครับถ้าเป็นแบบเนี้ย ไม่ผิดครับ เขาแค่พัฒนาจากไอตัวเนี้ยขึ้นมาที่เราจะต้องมานั่งเสียเวลาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยกลายเป็น ATS เป็นอัตโนมัติมันก็เลยเป็น ATS นี่เป็น ATS หรือที่พวกผมชอบใช้ก็คือ Magnetic ที่พวกผมชอบใช้นะก็คือเป็น Magnetic เพราะผมไม่ค่อยชอบใช้ ATS ผมใช้ Magnetic ก็อีกประเภทเดียวกัน มันไม่ได้ถูก sync เข้าหากัน มันไม่ได้ถูก sync เข้าหากันมันก็คือไฟของเราเองใช้งานในของเราเองไม่ต้องขออนุญาตครับ แม้กระทั่งการไฟฟ้าจะบอกว่าเฮ้ยให้คุณติดโซลาร์เซลล์มี ATS อยู่นะครับคุณต้องไปขออนุญาตครับผมตอบไม่ต้องขออนุญาตครับ พี่ต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนคราวนี้พอเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บแล้ว on grid เสรีล่ะ on grid ไอ on grid sync ตัวเองไอ on grid ที่ sync ตัวเองมันมาจากอะไรนะครับ on grid sync ตัวเองมาจากอะไรท่านเห็นระบบ ATS นี่ไหม มันสับได้แค่ทางเดียวไฟถ้าต่อทางนี้ก็คือต่อทางนี้เลยถ้าหากว่ามันจะไปต่อทางนี้กึ๊บทางนี้เนี่ยจะมาต่อกึ๊บทางนี้ก็คือ ใช้ไฟหลวงตามปกติไฟจากที่เราตัวอินเวอร์เตอร์เราก็ขาดสนิทไม่ได้เชื่อมต่อกับไฟหลวงอะไรนะครับคราวนี้พอเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ ไอ on grid sync ตัวเองที่ผมบอกเนี่ยก็คือนี่เลย ก็แค่ อันเนี้ยเป็นอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมตัวเนี้ยคือเป็นอินเวอร์เตอร์นะสมมติว่าท่านมีอินเวอร์เตอร์แผงหนึ่งสมมติท่านมีแผงโซล่าอีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ย เป็น on grid เลยนะตัวนี้เป็น on grid เลยนะให้เป็นระบบ on grid เลยนะ on grid เลยนะแต่ on grid ของเราเนี่ยมา sync กับตัวของเราเองแบบเนี้ย พอสมมุติ ATS ตัดโป๊ะนะครับ เป๊ะ ไปใช้ไฟหลวง on grid เราเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับสายส่ง ท่านต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยครับ คราวนี้พอระบบของโซล่าของเราทำงานอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงาน220โวลต์ผลิตออกมาเป็น220โวลต์ ATS สั่งต่อว่าทางนี้มีพลังงานปั๊บมันก็มาต่อตรงนี้ครับต่อไฟทางนี้สะพานไฟตรงนี้ขาดหายครับไม่ได้เชื่อมต่อกับการไฟฟ้าหลวงครับ ดังนั้นท่านไม่ต้องขออนุญาตครับ ที่ไก่บอกไปว่า ถ้าหากว่าพี่ไม่มีอะไรพี่เอาแผงโซล่าเนี่ย มาผ่านไดโอดบิดทำออกมาเป็น315โวลต์320โวลต์แล้วจ่ายเข้าตู้ไฮบริดเลย ไม่ผิดกฎหมายหรอก แล้วทำไปเลยอ่ะวงจรเป็นยังไงดูอ่ะวงจรเป็นไงดูนะครับวงจรยังไงอ่ะ ก็เป็นไงดู อ่ะผมลบทั้งหมดนี้ก่อนนะอ่ะ อันนี้มันตู้ไฮบริดนะครับเอาเป็นตู้ก่อนเลยเป็นตู้ไฮบริดก่อนเป็นไฮบริด เป็นไฮบริดเนี่ยเป็นตู้ไฮบริดก่อนเลยไม่รู้เลยเป็นตู้อินเวอร์เตอร์อะไรก็ได้แล้วแต่ท่านเถอะท่านจะให้ออกมาเป็น220โวลต์อะไรท่านเอาเลย คราวนี้ไอ้ตู้ตัวนี้มันเป็น high volt HVDC รับแรงดันได้สูงสุดอยู่ประมาณ600โวลต์นะ600โวลต์600โวลต์ DC ไฟบ้านวิ่งเข้ามานะครับนี่ไฟหลวง LN ไฟหลวงเนี่ยไฟจากหลวงเนี่ยจ่ายไฟมาเนี่ย LN ท่านเอามาผ่านไดโอด ผ่านไดโอดปึ๊บ ปึ๊บนะครับตรงนี้เป็น AC นะครับ3ช่องเป็น AC เข้ามาไฟออกตรงนี้เป็นบวกลบครับ ไฟออกตรงนี้เป็นบวกลบแล้วพอไฟมันเป็นบวกลบเนี่ยท่านต่อเข้าตรงจุดเข้าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมารับไฟ DC ท่านก็มาต่อเข้าเนี่ยจุดเข้าตรงแผงโซลาร์เซลล์ตึบ ตึบอันนี้เป็นไฮบริดนะเป็น off-grid แล้วนะเนี่ยเป็น off-grid แล้วพอไฟออกมาปุ๊บออกมาเป็น220โวลต์ AC โดยใช้ไฟจากไฟหลวงเนี่ยไฟหลวงมันอยู่แค่ตรงนี้ครับ220โวลต์ AC อยู่ตรงนี้นะพอผ่านตรงนี้ปั๊บออกมามันเป็นไฟ DC ครับเป็นไฟ DC 320โวลต์นี่ ไม่เกี่ยวกันแล้วครับงานนี้ไม่เกี่ยวกันแล้วครับเพราะยิ่งมาเข้าผ่านตู้ตัวนี้ด้วยผ่านชุดระบบวงจรอินเวอร์เตอร์ด้วยนะ จ่ายไฟออกมาสถานีตัดขาดแน่นอน 1,000,000%แล้วพอติดตัดเรียบร้อยปุ๊บท่านเอาระบบ on grid เนี่ยเอาตัวชุด on grid นะเอาชุด on grid สมมติท่านมีแผงเนี่ย on grid หนึ่งแผงเลยตึ๊บไม่อันหนึ่งชุดแล้วกันติดแม่งไปเลย 50K ก็ได้ 100K ก็ได้ถ้ามีปัญญาซื้อติดแม่งไปเลยพอติดใส่ไปร้อยปุ๊บท่านเอามาเนี่ยตัวเนี้ยตู้ตัวเนี้ยเป็นตู้ on grid เลยเนี่ย on grid เลย on grid เนี่ย on grid เสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บนี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ท่านจำแม่งเลย เนี่ยจำเลยแล้วเอา CT คล้องไว้ คล้องสาย L ไว้เอา CT เนี่ย มาคล้องสาย L ตรงนี้ไว้ เนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายครับ ทำไมเพราะว่านี่ไง ไฟจะย้อนได้ไงก็ในเมื่อไดโอดบล็อกไดโอดมัน blocking อยู่ นี่ครับ คือที่ผมอธิบายให้พวกท่านฟัง ก็คือผมเนี่ย ผมต้องพูดก่อนว่าพูดให้ฟังก่อนว่า ผมเห็นแล้วตอนเนี้ย ในคำถามในอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยว่าเอ้ยผมใช้ระบบ ATS การไฟฟ้าก็ยังจะต้องให้ไปขออนุญาตผมใช้ระบบ off-grid ก็ต้องขออนุญาตหรือเปล่า อ่ะแล้ว on off-grid ล่ะครับอาจารย์ถ้าเป็นตัว on off-grid อะยังไงคุณก็ต้องขออนุญาต เชื่อผมเถอะถ้าเป็นตัว on off grid นะยังไงคุณก็ต้องขออนุญาต on off grid นะแต่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เป็นแบบที่ผมบอกเนี่ย ไม่ต้องขอ on off เหมือนกัน จะ on off แบบ sync ตัวเองไม่ใช่ไป sync กับการไฟฟ้าถ้าติด on off grid ใช่คุณต้องไปขออนุญาตคุณก็ดำเนินเรื่องประมาณสัก ปีเงี้ย ปีครึ่งจะได้เปล่า ปีครึ่งจะได้เรื่องได้ราวเปล่าท่านก็เสียเวลาวิ่งไปตามเรื่องก็ไปเถอะเต็มที่เลยเอาเต็มที่เลยถ้าเป็น on off-grid อย่างนั้นท่านก็ต้องขออนุญาต แต่ถ้าหากว่าเป็นระบบแบบนี้ ไม่ต้องขออนุญาต แต่ก่อนเนี่ย ผมเนี่ยทำระบบ grid กู grid กูนี่คือเอาแผงโซล่ามาผ่านไดโอด bridge เอาไฟหลวงผ่านไดโอด bridge จับ sync เข้าหากันเนี่ยทุกวันนี้ยังอยู่เลยไอ้ระบบที่ทำให้ผมมีปัญหากับการไฟฟ้าเนี่ยอยู่บนตู้เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 วะอันนี้เนี่ยอยู่นั่นน่ะ ยังอยู่เลย คือเขาไม่รู้ ผมเอาไฟหลวงมาผ่านไดโอด bridge ไฟแผงมาผ่านไดโอด bridge ทำแรงดันสูงกว่าจับชนแม่งเลย พอจับชนตูมเสร็จสับไปร้อยปั๊บผมจ่ายไฟแม่งใช้ที่บ้านตอนกลางวันแม่งทั้งหลังเลย แต่ก่อนบ้านผมเป็นร้านค้านะค่าไฟแม่งมา 8,000 ลดตุ๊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 ดกดแม่งเต็มกราฟเลยแล้วพอตอนคืนเอาแบตโถมแม่งใส่ไปอีกทีนึงเป็นศูนย์นะค่าไฟอ่ะ มันไม่รู้หรอกว่าระบบโซล่าที่ติดบนหลังคาบ้านเนี่ย มันมีตั้งหลายระบบมีตั้งเยอะตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดคือไปหลายระบบแล้วมันจะไปจบที่ตรงไหน ไปจบตรงที่ท่านเอาไดอะแกรมเนี่ย ไปหาเขาไปชนกับเขาเลยให้เขาเห็นเลยและถ้าเขามาตรวจสอบเขาก็มาตรวจสอบ ที่บ้านอ่ะไดอะแกรมเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะถูกไม่ต้องไปขออนุญาตแต่ท่านเชื่อเถอะผู้ชาวบ้านที่ไม่รู้เนี่ย เขาพูดอะไรก็เชื่อไปหมดยิ่งพวกท่านนะเป็นชาวบ้านด้วยนะพวกท่านนะเป็นชาวบ้านด้วยนะเขาพูดอะไรไปโป๊ะเนี่ยนะแม่งเชื่อหมดแม้กระทั่งช่างโซล่าขอค่าขออนุญาตในระบบ off-grid บ้าเปล่า ท่านก็จ่ายเขาไป นี่ คุณต้องมีภูมิคุ้มกันกับตรงนี้ก่อนภูมิคุ้มกันกับตรงนี้ก่อนรู้ก่อนว่าระบบอะไรต้องขออนุญาตและระบบอะไรไม่ต้องขออนุญาต นี่คือความรู้ที่มันจะไปแก้ไขอุดกันการโดนหลอกระบบที่จะขออนุญาตคือ ไฟ AC ผลิตออกมาเนี่ยดันเข้าสายส่งนั่นแหละท่านถึงจะไปขออนุญาตแต่ถ้าหากว่าเป็นระบบธรรมดาแบบทั่วไปแบบ off-grid เนี่ยท่านไม่ต้องไปขออนุญาตยิ่ง on-grid เสรีไอ on-grid sync ตัวเองของผมเนี่ยท่านไม่ต้องไปขอเลย ถ้าระบบคุณเป็น off-grid จริงๆอ่ะถ้ามันไม่ได้ไปเชื่อมต่อกันโดยตรงในสายส่งเขาเรียกขนานไฟอ่ะขนานไฟก็คือการเอา L กับ L เนี่ยมาจับชนกัน N กับ N หน่วยเนี่ยมาหาส่วนช่างโซล่าหลอกขอตังค่าอนุญาตอีกงั้นก็ inbox กันมาบานเลยเนี่ยเรื่องเนี้ยผมก็เลยมาอธิบายให้ฟังแล้วเอา แชร์ไว้หน้าตัวเองได้เลยเก็บไว้ศึกษาดูได้เลยเนี่ยคือความจริง ที่แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับมีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอกันกับผมกุ๊กไก่บรรลัยการช่างหวังจะได้ความรู้ไปไม่มากก็คงไม่น้อยแหละแต่ทุกครั้งที่เจอ ผมอะท่านมีวัคซีนเพิ่มขึ้นเป็นภูมิคุ้มกันประเทืองปัญญาท่านแน่นอนดังนั้น ทำความเข้าใจเรื่อง on off-grid ตรงนี้ให้ดีครับ แล้วท่านจะได้ เล่นโซลาร์เซลล์แบบสบายใจ มีความสุขทุกครั้งที่เจอกันกับผมกุ๊กไก่บายรายการช่าง แล้วคลิปกันใหม่ได้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ต้องกล่าวคำว่า bye bye ครับ